แจกเงิน หนึ่งพัน บาทประกันสังคมสิ้นเดือนนี้จริงไหมมีคุณผู้ชมถามมาจริงครับแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับกับข่าวสตางค์มีเดียวันนี้ครับยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสำหรับเงินนี้นะครับเขาเรียกง่ายๆเลยว่าเงินสงเคราะห์บุตรนั่นหมายความว่าพี่น้องที่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับหรือสามสิบเก้าที่มีบุตรตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกขวบนะครับแล้วน้องเนี่ยเอ่ออยู่ในช่วงนี้เลยนะครับจะได้รับเงินนะครับคนละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองครับและสำหรับเดือนมกราคมนี้นะครับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีวันที่สามสิบมกราคมนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการโอนเงินย้อนหลังนะครับของเดือนตุลาคมนะครับดังนั้นแล้วพี่น้องที่มีมาตราสามสิบสามหรือสามสิบเก้าแล้วก็มีบุตรตามช่วงเวลาที่สตังค์บอกไปก็เตรียมรับเงินเข้าบัญชีได้เลยเหมือนกับเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ใน กฎเกณฑ์นี้ก็จะไม่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรในวันที่สามสิบมกราคมนี้ตอบเคลียร์ชัดนะใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถไปกดติดตามและถามไถ่ได้เลยที่ Facebook Page หรือว่า TikTok ข่าวสตางค์มีเดียนะครับส่วนใครที่ชอบดู YouTube อยู่แล้วมีให้ทุกวันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียได้อยากรู้ข่าวสวัสดิการอะไรถามมาใต้ล่างคอมเมนต์นี้แล้วจะไปตามข่าวให้เจอกันในข่าวหน้าครับ